บายดีพี่น้องบายดีมันนี่สิมาขัวหนูพี่น้อง ไว้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง สิมาเฮ็ดเมนูขัวหนูเลยพี่น้องนี่นี่ได้หนู หนูผูกเด้อพี่น้องนี่ ในอาหารดีแล้วมันนี่ อุปกรณ์เฮาก็มีหัวสีไข่ ถูกเอาลงเลย นี่ ซอยลงบาดนี้ เอาแบบนี้เราได้พี่น้องเลย มันจะหอม น้ำบักใจ ลูกหนูสุกพี่น้องเลย ไม้บักขี้หู ตัวที่สองนี่ ตัวที่สองพี่น้องตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สี่บ่ใหญ่ปานใด ใส่นำกันเลย พี่น้องขัวหนูขัวหนู เมนูขัวหนู นัวผึกลง อืมที่เน้นๆจังหน่อย เกลือผึกลง เผ็ดใส่จักหน่อย บ่ตำก็ซอยเอาเลย มีพริกดิบใส่พริกดิบพี่น้องเอ้ย น้ำใส่จักหน่อยบาดนี่ แกงหนูพี่น้องแกงหนูกำลังพด จวดจวด ปลาโถ
นูตะวันเนี่ยบ่
บ่เศร้านี่
สาวนูนูตะวันนี่สิกินละ
วานใช่หนูวานนี่บ่มีนะ
เอ้า มันถือใส่ถุงยางกันเด้
บ่บ่ แกงเอาได้เฉย
เออได้เบิร์ดถ้าสดชื่น
แกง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 หนูพี่น้องแกงหนูแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มามามาใส่บวงเบียง
บ่วงบ่มี
บ่มีจำเอาเว้ยเอ้ย เย็ดเว้ยสดถอนหวาบเลยถอนเนาะ
เฮ้ เฮ้ในใช่ ในย้อนบ่
มาเลยนายเอ้ย
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆแกงหนูไอ้ทวนๆนี่พี่น้อง
อื
อืมลำร้อนเห็นละ
ทีมงานเรา
มร้อนเห็นเลย
ตะเวนหาสิตกดิน
ออกไว้ยังวะออกแต่หัวคำกูยังนี่
ไปหยังน่ะ
เห็นไหม ปืนปืนปืนฉันดังแห้งดิ
ของเฮาก็ออกคือกันแล้วมันของเฮากันไป
คักคักคัก น้องหมูกระเทียมเนาะ
มีผักผักกาดน้อยใช่เนาะเชียวเนาะ
อืม
ประกาศออกว่า
อืมผักกาดตบนะคักคือกัน
อายทวนทวนอยู่
ประกาศหึนน่ะ
มันเท้าเธอเฮ้ย
ประกาศหินบ่บ่าวเท้าเอา
แม่นบ่
อืมประกาศหิน